เขานำสนอง
ไปแหละมื้อนี้ก็สิได้เดินทางไป <coughs> ไปเบิ่งอ่าสร้างอันนั้นเนาะ เพิ่นว่าว่าสิมีเรื่องเว้าเล็กๆน้อยๆนำเนาะจักสิเป็นเรื่องหยังก็ถ้าไปฟังนำกันพี่น้องโก้ยอ่ามื้อนี้โชเฟอร์รถใจ <laughs> โชเฟอร์รถ โชเฟอร์รถเฮ็ดหนักโพดพี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งพร้อมๆกันว่าสร้างเพิ่นมีเรื่องหยังสิเว้าให้ฟังเนาะว่าเพิ่นเกิดหยังขึ้น เนาะ สบายดี สบายดียามสวยๆคือเก่าอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ออกมาเบิ่งสร้างเพิ่น เฮ็ดกำแพงต่อเนาะเพราะว่า แต่เก่าว่าว่าตอนแลงจึงสิค่อยออกมาแต่ว่าสร้างเพิ่น โทรไปหาว่าให้ออกมาเพิ่นมีเวียกเพิ่นมีเรื่องสิเว้าอีกหน่อย อ่า เล็กน้อยเพิ่นว่าหาจักสิเป็นเรื่องหยังหั้นแหละมีแต่ถ้าฟังนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่าแม่นางใหญ่ก็สิพาไปเบิ่งการความคืบหน้าของ การเฮ็ดกำแพงต่อเนาะ สร้างเพิ่นก็ได้ลงมือสิ เออข้อยคิดว่าเขาสิเฮ็ดเป็นโกนๆลงได้ เพิ่นก็ได้เนี่ย มัดคานเนาะ มัดคานแล้วก็ต่อเสาพี่น้อง เสานี่เพิ่น สิจงเหล็กไว้สองเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อแต่ละเสา นี่ได้จักเสาได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สิบสี่เสาพี่น้องเอ้ย นี่คาน คานมาเขาเจ้าสิเทเทจั่งซี้ใส่นี่เห็นบ่พี่น้อง อ่าเพราะว่าแต่เก่าเขาเจ้าจงเป็นปล่องเด้ในระหว่างอ่า บล็อกนี่กับบล็อกนี่นี่ นี่เด้ นี่ เขาเจ้าก็เฮ็ดว่าให้แน่นหนาให้จบเจือเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพราะว่าผ่านมาเคยเห็นเขาเจ้าเนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เจอของแม่นางใหญ่เด้อเคยเห็นของเขาเจ้า ที่ อ่าแถวเมืองพีนเด้อพี่น้องแถวเมืองพีนใกล้สิฮอดบ้านแม่นางใหญ่แหละใกล้สิฮอดบ้านนางใหญ่ เขาเจ้าสิก่อกำแพงขึ้นไปประมาณสามเมตร สามเมตรแล้วมันสิโยดลงเด้พี่น้องมันโยดอันนี้ลงไปแล้วก็เงียงไปใส่ขี้ดินเขาฝากเบื้องนั้น เงียงไปใส่ฝากเบื้องนั้นแล้วอ้าวเฮือนพัดปลุกติดกันคือกันกับเรานี่เนาะ อันขี้ดินตอนนั้นหาจะเป็นขี้ดินไผ มันละเงียงไปใส่อัน เอาเฮือนเฮือนอ่าขี้ดินเขาต่างหากแต่ว่าเฮือนน่ะของตัวเองหั่นตั้งใกล้ๆกันกับคือจังซี่นี่แหละพี่น้องโอ้เสี่ยงอันตรายสุดเลยเป็นเฮือนสองชั้นซ้ำบัดนี้ล่ะพวกเพิ่นก็จักเขาเฮ็ดจังไดเว้ากันจังไดแหละสิซื้อขี้ดินเขาจะเอาเบื้องที่กำแพงโยดลงไปใส่บ่แม่นางใหญ่ก็เลยมาอธิบายให้ช่างฟังโอ้ยโซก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 แม่นหยังเด้ผมเห็นแต่แนวนี้อ่ะงูพี่น้องสองโตตั้งแต่มานี่ฮะโอ้โซกโซกโซกโอ้ตกใจดิตัวใหญ่ดิสองโตแล้วบางแนวบางไงบางไง
โอ้งูเขียวอะไรนะ
เออ โอ้พี่น้องเห็นบ่
งูเขียว
ว้าตกใจเด้
สูงบ่
ค่ะนี่เล็กเมื่อวานนี่แม่นางไงสั่งนี่มาเจ้าเจ้านับอยู่บ่
เล็กนะ
เก้าสิบเออ
เก้าสิบ เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามเซนเก้าสิบสามเซนอันนี้ส่วนนี้ก็ยังมัดยังบ่ยังบ่ทันเอาขึ้นตัวนี้เป็นจังได๋สร้างคือทางนั้นคือบ่เห็นมา
ว่ามันด่าแล้ว
โทรบอกให้มาอยู่ว่าเช้าเพิ่นโทษเพิ่นเอาบ่มา
ก็จะมาแล้วมามันเข้ามาโทรกันใหม่เลยยาอะไรเด้อวะ
ยาบ่
โอ้ยทางไลน์นั้นอาจารย์สีบ้านะเอานี่
ว่า
เอา
เออ
แล้ววะ
เธอเจ้าสิเธอเจ้าอยากตัดเงินเราแล้วเราบ่มาบ่
อ้าวตอนนั้นขาดเว้ยผมสามมือขาดคือเขาเห็นเนี่ยเขาเห็นปัดนี่มือกอจะก่อยกอไปมานี่มือที่อันมัดขาดมัดขาดมัดสอบนี่คือข่อยเบิดมันได้เว
เออ อืม
เฮ็ดได้บ่บ่ได้มา
เอ้ามันว่ามันมันมันมางานหนักมันก็ตีว่าไข่
มือสมมุติอ่านว่าเจ็บ
ปวดหัวมันว่ะ โอ้ปริญญากินหัวเข้ามาถึงแล้ว
แต่นะไปกวด
เชื่อ
เออเป็น
อย่ามันนโยนโยบายให้กันเนาะคนเฮา
เออจำเจ็บจำเป็นเฮาก็อธิบายให้มันบ่เว้ากันดอก
นโยบายให้
อ่ะ
บ่อันนั้น
อันนี้อัน แบบมันเฮ็ดบ่งามนะมันเฮ็ดแบบนี้ สมมุติเจ้ามานะเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโอ้เจ้าเฮ็ดไปทางนี้ละเนาะในนั้นในนี้ก็เว้า เราเราบ่มานี่
พวกเจ้าพวกเจ้าก็ เออ
บอกเรามาเราบ่บ่บ่มาเสิง
แม่นบ่ฟัง
เช้านี้ค่อยก็บอกว่ามาพบอยู่พี่
หน้าธรรมดาก็มาเสิงหน้าเฮานี่ลมกัน
เออ
ลมกันอยู่พี่แล้วว่าเออสิไป
เออ บ่เว้าซะอันว่าอันน่ะขาดเวียกไปว่าตัดเงินตัดเงินจังซี่แล้วบ่เว้ามีแต่ว่ามีแต่ว่าเจ้ามาเฮ็ดเวียกซะแบบที่ระยะอันนั้นนะอืมเวลาเวลาเจ้าขาดไปจักมือจักมือนั่นแหละ
อืม คันว่า บัดมือปันเงินกันแล้วจังค่อยเว้า
แต่เฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอก
เออ
เออเว้านั่นนั่นแหละนำเรา
มันเป็นอะไรกันเนี่ยนะ
ก็มาครอบกันคักแน่มันก็บ่เว้าหยังดอกเออข่อยสำบายเด้อโอ้หมู่คู่เอ้ยเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ก็โอ้ดีมกดีใจนะหมอโอ้
อืมแม่นแหละ
เวี
โต
แนว
ยกคาด
ก็ขาด
แนว
แต่ว่าซ้ำนี้
หลายมื้อ
งานหนักที่จะข่อยเห็นว่าได้ฮะ
ก็ดีใจแล้วเฮาบ่สำบายนะนี้ก็มาเว้าแหละ
รายละเอียดมันทำไม่ได้พูดขุมคือผม
แม่นแหละ
อันนี้
ยังบอก
สร้างเพิ่นบ่เข้าใจกันพี่น้อง
หน้าบ่เห็นลีกหันลีกนี่โอ้ยมันสิแม่นแนว
มือว่าอยู่บางแต่คน คัน
บ่เหล็กบ่พออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเหล็กใหญ่นี่เอามา
คัน
เก้าสิบสามแล้วก็บวกใส่ตัวเก่าอีกก็ยี่สิบกว่าเซนก็เป็นร้อยปลายแต่ว่าพอ
นับเป็นเสาหัน ฮะ
อ่ายัง
สามเจ้ามา
ยังเหล็กปอกมันบัดนี้
กรรมหารเบิ่ง มันถึงที่สุด
หันเข้าอะไรเป็นเงาเก้าเมตร
สี่สามกับหารเก้าความยาวของมันเก้า
เอออะไรอะไรเก้าเมตรก็
มันมันเพราะว่าตัวนี้มัน บ่เอาหาเอาหาเราตัดหาสิบสามบ่ ตัดหาสิบสามบ่
ห้าสิบสาม
หาสิบสามบาทเจ้า
ห้าสิบแปดแต่ว่า
ไอ้ห้าสิบแปด
เก้าเก้าหันมันมาหารเบิ่งมันสิถึกจะโต
ห้าสิบแปด
เส้นหนึ่ง
เพิ่นสิไล่เหล็กเหล็กปอกให้อีก
แล้วนับอยู่ได้ อ่าสี่สิบสาม
ว่ามันสิถึกจักเซนคานหนึ่ง
ไล่ไล่สะดะ
สี่สิบสามกับมาคูณให้ คูณให้ห้าสิบแปด
เออ
ยังสิบเจ็ดเสา
ห้าสิบแปด สามแปดเก้าสี่
ถึกจะถึกสองเส้นปลาย
สามแปดเก้าสี่สาม แปดสี่สามสอง
ยังสิบเจ็ดเสา
สามสิบสี่
สิบเจ็ดบาทเนี่ยมันเสาหนึ่งมันจะปอก
ห้าสามสิบห้า
สิบ
ห้าสี่เก้า
เสาหนึ่งสิบ
เก้าเอ็ด
สิบปอกบ่ สิบปอกก็
ที่สองการเสาแล้วต้นมันเส้นเส้นเส้นต้นนู้นเลย
แล้วก็ยังคานจ้องอีกเลยคานจ้องนี่เอาบานพายเลยค่อยดีแล้วก็เล็กเนียนก็เล็กเนียนบ่ได้จอง
สองพัน
แล้วเทคานตัวนี้ก่อน
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
จองก็จองจองถือจักเสาสิบห้าเสาบ่หรือสิบหกเสา
สิบห้า
ที่มาเสาจบ
สองพันเท่าไหร่ก่อน
เออ
จะออกมาจังแมต
ไม่จะสองเมตรเป็นสามเมตรถึงลุ่มๆมาแล้ว
แมต จะมาหารเก้า
สามเมตรถึงลงลง
มันมีถึงเปอร์เซ็นต์
อันใดเสาจบ
เบื้องได้เอาบานนั้นจังสร้างเองก็ได้เล็กปอกตัวนั้นนะเอาตัวนี้ก่อน
อืมมามันจังสั่งก็ได้
เกือบสามสิบเซนเลย
บอ เอาแต่ตัวนี้ก่อนก็ได้ลุงแตนตัวสุดลุ่มนั้นจะค่อยสร้างเอาใหม่
สั่งมาบ่เดียวมันก็มันสบายเขา
โอ้ยเหล็กปอกหันเฮาเอาเอาไปเอาเองก็ได้เพราะว่าเฮาโค้งโค้งโค้งก็ได้
เออ
ว่า
เออเขาไปเอาก็ได้ดอกเล็กสองมาเลย
อ่า
อะไรมาสองมัดแล้วมัดมัดละสิบแล้วเขา
เก้าเมตร
มาแต่สิบโต
เขาขายเป็นเส้นเขาขายเป็นเส้นได้อ่ะ
เส้นก็เขากามาเศร้าเส้น
อืม
มันสองมัด
คำคิดคำว่าสิซื้อเอาเสียหน่อยย่านนั้นน่ะกะ
จะซื้อมาเถอะเรา
ว่ามันมันทั้งหมดเนี่ยมันแล้วหมดแต่ท่านคานจองคานหยังของพวกเจ้าแล้วมันถืออยู่เสาเจ็ดเซนแล้วนะ ซื้อมาเสาเจ็ดเซน
เสาเสาเสาตั้งน่ะมันก็
เสาก็ยังสิบบ่ได้
สิบห้าเสา
สิบห้าก็
สิบ
แม่น
ก็เสาหนึ่งสิบสิบปอกบ่
เจ็ดยังสิบเจ็ด
ยังสิบเจ็ดบ่
อ่าสิบเจ็ด
ยังสิบเจ็ด
เจ็ด
สิบเจ็ดกับสิบเจ็ดเซนเลย
เออ สิบเจ็ดก็เออเสาเสาละสิบ
ของเสาเสาเซนดิ
อ่าก็สิบเจ็ดเซนเลยดิ
มา
อันนี้ก็สอันนี้ก็สองวัดคานจองฮะดิ เป็นสิบอ่าเป็นเสาเจ็ดเลยดิ
มันไม่ท่านขั้นจองไม่สมสมอนี่เดี๋ยวมัน
บอกเอาแต่ตัวนี้ก่อนก็ได้เอาแต่ตัวนี้ก่อนก็ได้
ไล่ตัวตัวตัวนี้เท่าไรนี่ฮะ
คานจ้องจะค่อย เว้ากัน มันบ่พอมันยากสร้างมาน่ะมันเทื่อมันมีจัก
บ่บ่พอเอาเฮารถไปใส่ก็ได้ดอกมันเทื่อละอันนั้นมันบ่ได้ยากดอกมันเล็กน้อย
อืม แล้วที่สั่งมาก่อนอีกก็ได้
อ่ะ
สักเจ้ามาสักเจ็ด
สั่ง
สั่งสั่ง
เลยก็ได้
เสาเส้นก่อนก็ได้
เติมอีกสิบเซนบ่
ไปกลับมาฟังเรื่องฟังราวกันแล้วคลิปนี้ก็ สิได้ลาป่าลาลุงลาพี่ลาน้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ส่องครอบครัวสาวภูไท ขอมกขอบใจที่เขามารับชมเด้อพี่น้องบ๊ายบาย